สุขกายได้ทำดี สุขตลอดปีเพราะมีน้ำใจ สุขตลอดไปเพราะภัยไม่มี สุขดีสุขจริงสุขแท้เพราะแน่วแน่ ต่อศีลธรรม สุขที่ประเสริฐเลิศล้ำ คือหมั่นกตัญญูกตเวที สุขที่มีความพอดี คือ การรู้จักประมาณตน เจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่สถานลานบุญออนไลน์วัดเจดีย์ตำบลคอนสาร อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ อาตมาภาพพระอาจารย์โตอภินันโท ผู้รวบรวมสาระธรรมดี ส่งถึงน้องพี่บนโลกออนไลน์ไร้พรมแดน ด้วยมิตรภาพและความปรารถนาดีหวังดี เชิญชวนท่านทั้งหลายสร้างบุญสร้างบารมีไปพร้อมๆกัน เสนอเรื่อง พบความสุขง่ายๆ ความสุขเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนาและอยากได้ ทุกกิจกรรมทุกงานที่เราทำทุกคนก็ปรารถนาความสำเร็จ เมื่อสำเร็จแล้วก็มีความสุข มีรอยยิ้ม ได้รางวัล ได้เสียงหัวเราะ ได้เกียรติบัตร และได้รับการชื่นชมยกย่อง นั่นคือความสุข ความสุขจึงเป็นเป้าหมายของทุกกิจกรรมบนโลกใบนี้ เรามาเรียนความรู้ไปพร้อมๆกันว่า มันเกิดขึ้นได้ง่ายๆ ไม่ได้สิ่งที่ยากเย็นอะไร เพียงแต่ปรับจิตของเรา ให้ไปในทิศทางที่ดีงามถูกต้อง ปรับวาจาของเราให้พูดสิ่งที่เป็นประโยชน์สาระสร้างสรรค์ และสำคัญก็ปรับวิธีการกระทำของเราให้ถูกต้องและเหมาะสมนั่นเอง มีอะไรบ้างติดตามอย่างต่อเนื่อง หนึ่ง สิ่งใดถูกจงหมั่นคิด สิ่งที่ถูกต้องให้หมั่นคิด ไตร่ตรอง ใช้วิจารณญาณ ทบทวนกลับไปกลับมา แล้วก็ตรึกนึกตรองให้ชัดเจน เรานึกคนเดียวไม่พอ อาจต้องสอบถาม พ่อแม่เพื่อน ผู้บังคับบัญชาเพื่อนร่วมงานญาติร่วมบ้าน หรือบัณฑิตผู้รู้ว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันถูกต้องเหมาะสมไหม บางคนอาจจะอายที่จะไปถามคนก็เรียงรองเทียบเทียมจากเอกสารตำรา หลักธรรมในทางพระศาสนา หลักทางกฎหมายบ้านเมือง หลักศีลธรรมจริยา หรือความเป็นปกติของบุคคลทั้งหลาย ว่าความคิดที่เรากำลังคิดอยู่เนี่ยมันเบียดเบียนตัวเองไหม ทำร้ายตัวเองไหม ละเมิดสิทธิตัวเองหรือเปล่า หรือไปละเมิด ล่วงล้ำก้ำเกินความคิดการดำเนินชีวิต ของบุคคลที่เกี่ยวข้องหรือไม่ เพราะฉะนั้นความคิดนี่สำคัญท่านผู้ชมทั้งหลายคิดดีมีชัยเกินครึ่งทำอะไรก็สำเร็จได้ง่าย คิดดีมีคุณมีคนเกื้อหนุนสนับสนุนอย่างต่อเนื่องเชื่อมโยง คิดดีงามแท้ ชีวิต จะประสบสิ่ง ที่แน่วแน่สร้างสรรค์ คิดสิ่งใด ที่ งดงาม เราจะได้ ความร่วมมือจากทุกฝ่าย เพราะฉะนั้นเรามาเรียนรู้ความสุขเล็กๆเกิดจากการคิดถูกต้อง คิดสร้างสรรค์ คิดเป็นบุญคิดเป็นคุณ เช่นคิดให้อภัยคิดช่วยเหลือคิดสงเคราะห์ คิดพัฒนาคิดอาจจะแตกต่างเป็นช่องว่างให้เราเปรียบเทียบสิ่งที่ดีงามถูกต้อง บางครั้งมันอาจจะคิดผิดบ้าง เราก็ไม่เข้าไปต่อเติมเสริมแต่งหรือไม่ไปเติมความคิดเหล่านั้นด้วยการระงับยับยั้งเสียเพราะฉะนั้นคิดถูก นะสิ่งใดถูกจงคิด แล้วไตร่ตรองรวบรวมเรียบเรียงปรึกษาหารือแล้วบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร ต่อไปก็คงลงมือการกระทำเพื่อให้ความคิดเหล่านั้นมันสำเร็จไปในทิศทางที่ดีงามท่านผู้ชมทั้งหลาย สอง สิ่งใดผิดจงหลีกหนี ความถูกกับความผิดเนี่ยมันสามารถเทียบเคียงกันได้ สิ่งที่ถูก ถูกใจถูกศีลถูกธรรมถูกประเพณี นะถูกกฎระเบียบถูกกฎกติกาถูกเวลาและโอกาสนั่นคือสิ่งที่คิดแล้วถูกนะ สิ่งใดผิดจงหลีกหนี มันผิดศีลธรรม ผิดศีลข้อที่หนึ่งเพราะสิ่งที่ทำก่อให้เกิดความโหดร้ายรุนแรง เบียดบังตนเองสัตว์สิ่งของสิ่งแวดล้อม สิ่งที่ผิด จงหลีกหนี มันผิดศีลข้อที่สอง เพราะไปล่วงละเมิดทรัพย์สินคนอื่นเอามาเป็นของตัวเองด้วยวิธีฉ้อฉลกลอุบาย พอเขารู้ทีหลังเจ้าของทรัพย์เสียใจทุกข์ใจเศร้าใจ นั่นคือละเมิดศีลข้อที่สองแล้ว และก็ไปผิดกฎหมายศีลธรรมด้วย ข้อที่หนึ่งถ้าทะเลาะวิวาทบาดหมางตีลันฟันแทงชกต่อยก็ไปละเมิดกฎหมายศีลธรรมเช่นเดียวกัน ผิดศีลข้อที่สาม ก็คือไปล่วงละเมิดทางเพศ ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงเพศชาย นะไปก่อทุกข์สร้างโทษ ไปกระทำสิ่งที่ไม่เหมาะสม ผิดกฎหมายผิดจารีตประเพณี ผิดวิสัยความเป็นปกติของมนุษย์ที่เจริญรุ่งเรืองแล้ว ผิดศีลข้อที่สี่เพราะไปพูดเท็จพูดคำหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อสิ่งเหล่านี้ ปราชญ์ทั้งหลายก็สอนให้หลีกเว้น ทิ้งไปขว้างไปไม่เข้าไปเกี่ยวข้องอย่างเด็ดขาด ผิดศีลข้อที่ห้าเพราะไป มัวเมาลุ่มหลงสิ่งเสพติดทั้งหลาย ตลอดถึงอบายมุขทั้งหลายนั่นแหละ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผิดท่านผู้ชมทั้งหลาย ไปทำไว้ ทำให้ชีวิตผิดพลาดคลาดเคลื่อนอยู่ร้อนนอนทุกข์ หาความสุขสงบส่วนตัวก็ไม่ได้ ครอบครัวก็ไม่มีความอบอุ่นการงานก็ไม่มีความก้าวหน้าเพราะไปหลงละเมิด ศีลละเมิดธรรม ชีวิตจึงตกต่ำย่ำแย่เพราะไปทำสิ่งที่ผิดพลาดไว้ สาม สิ่งใดดีจงทำ จริงๆเรารู้ว่าอะไรมันดีมันควรมันควรทำให้มาก แต่ทำไมไม่ทำอยู่เงื่อนไขอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมทั้งหลายทำไมไม่ลงมือทำรอให้พร้อมก่อนรอให้จบก่อน รอให้แต่งงานก่อนรอให้มีลูกคนที่หนึ่งก่อนรอให้บวชเรียนสำเร็จก่อนรอให้ฐานะดีก่อน สิ่งอะไรดีเนี่ยจะไปรอเวลามากเกินไป ทำไปเรื่อยๆทำเป็นหนึ่งนิดชีวิตจะมีความเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จก้าวหน้า สังเกตบุคคลที่ประสบความสำเร็จในการงานการเรียนทำธุรกิจทำอาชีพราชการทำงานภาคการเกษตรหรืออุตสาหกรรมก็ตาม เขาทำลงมือทำอย่างต่อเนื่อง ไม่ละเลยทอดทิ้งหน้าที่ที่ทำกิจกรรมที่ปฏิบัติ แม้มันผิดพลาดคลาดเคลื่อนยังไม่สำเร็จเรียบร้อยราบรื่น ก็นำมาปรับปรุงนำมาเปลี่ยนแปลง นำมาพัฒนาให้มันดีขึ้น เพราะสิ่งใดดีจงทำ อะไรบ้างที่ดีท่านผู้ชมทั้งหลาย หนึ่ง กายที่ดี เราก็ทำกายของเราให้ดีได้ กายนี้ยาววานหนาคืบกว้างศอก ทำกายให้ดีด้วยวิธีไหนท่านผู้ชมทั้งหลาย ฝึกหัดดัดนิสัยทางกาย กายเราถ้าเดิน ยืนเดินนั่งเคลื่อนไหว ฝึกให้สงบเรียบร้อยสง่างามได้ วาจาก็ฝึกให้ดีพูดจาไพเราะสุภาพนุ่มนวล รู้จักเคารพความคิดเห็นของคู่สนทนาเจรจาร่วมด้วย ไม่ดูถูกดูแคลน ไม่เสียดสีไม่เบียดบัง ด้วยคำพูดท่าทาง พูดจาให้เกียรติเราจะได้รับเกียรติได้มิตรภาพ พูดจาสุภาพนุ่มนวลก็มีคนรักคนชอบคนชมและคนจะช่วยสนับสนุนเรา เพราะฉะนั้นเนี่ย ดีที่วาจาให้พูดจาคำที่ไพเราะ คำที่นุ่มนวลคำที่สุภาพ คำที่เป็นสุภาษิตเตือนจิตเตือนใจไม่ให้ประมาทให้ฉลาดทำความดี พูดให้คนหลีกหนีความชั่ว พูดให้คนกระตือรือร้นทำความดีกลับเนื้อกลับตัวกลับกายกลับใจ นะทำให้เป็นคนกระตือรือร้นอย่างนี้เรียกว่าทำดีทางวาจา ต่อมาก็ ทำดีทางใจ ให้เป็นคนใจกว้างอย่าเป็นคนใจแคบ ให้เป็นคนใจดีอย่าเป็นคนใจร้าย ให้เป็นคนใจหนักแน่นเข้มแข็ง อย่าเป็นคนใจอ่อนแอขี้แพ้ ให้เป็นคนมีเหตุมีผล อย่าเป็นคนเอาแต่ใจตัวเอง ให้เป็นคนรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา อย่าทำเอาแต่ใจตัวเอง จะไม่มีเพื่อนมีพี่มีน้อง รู้จักเคารพกฎหมายใส่ใจกติกาอย่าเป็นคนแหกคอกนอกระเบียบเอาเปรียบคนอื่น รู้จักทำงานร่วมกับคนอื่น ด้วยความเคารพด้วยความเอ็นอกเข้าใจเขา ไม่ใช่ไปเอาเปรียบเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานเบียดบังรังแกชุบมือเปิบเอาผลงานกิจกรรมของคนอื่น เอามาเป็นของตัวเอง ให้เป็นคนฉลาด แบบดีงามสุจริต แต่อย่าเป็นคนฉลาดแบบแกมโกง คำว่าแกมโกงก็คือไม่ทำงานแต่อยากได้ทำนิดเดียวแต่อยากได้ผลงานเยอะๆ อีกพวกหนึ่งไม่ทำอะไรเลย ไป กล่าวตูเอางานคนอื่น หรือไปเบียดบังเอางานคนอื่นเข้าทำนองว่าเอาความดีใส่ตัวเอาความชั่วใส่ผู้อื่น อย่างเนี้ย เป็นคนนิสัยไม่ดี เพราะฉะนั้นเราต้องลงมือทำท่านผู้ชมทั้งหลาย ดีอยู่ที่ทำ บาปกรรมก็อยู่ที่เราทำตัวจะชั่วก็เพราะถลำไปทำในสิ่งไม่ดีผลก็เป็นทุกข์ แต่ถ้าเรามุ่งมั่นกระทำสิ่งที่ดีงามถูกต้องเหมาะสม เราก็จะได้สิ่งที่สมมาพาควร ได้สิ่งที่เหมาะสมกับชีวิตเงินงานความรักสุขภาพเกียรติยศการยอมรับนับถือการช่วยเหลือสงเคราะห์ การร่วมแรงร่วมใจเกิดขึ้นมากมายล้นหลาม เพราะฉะนั้นสิ่งใดดีจงทำนะทำดีอย่าดีแต่ทำคิดดีอย่าดีแต่คิดเฉยๆ พูดดีอย่าดีแต่พูดต้องทำตามที่พูดดีด้วยถึงจะดีจริงดีแท้ สี่ สิ่งใดงามจงรักษา ประเพณีวิถีวัฒนธรรมชีวิตงดงามอยู่แล้วให้ระบมรุงรักษาต่อยอดอย่าทำลาย วิถีชีวิตการแต่งตัวภาษาพูดก็รักษาไว้ วัฒนธรรมการกินการแต่งตัว นะฮะการร่วมแรงร่วมใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน รักษาไว้บำรุงไว้ สิ่งแวดล้อมก็ช่วยกันบำรุงรักษาลดภาวะโลกร้อน ด้วยการ ลดละ เลิกการใช้ถุงพลาสติกใช้ถุงผ้าถุงกระดาษแทน ลดพลังงานความร้อนดับไฟที่ไม่จำเป็น ในบ้านเรือนอาคารของเราใช้เท่าที่จำเป็น ถ้าจะเดินทางไกลไปทิศทางเดียวกันก็ควรจะขึ้นยานพาหนะคันเดียวกันเพื่อลดพลังงานความร้อนลดพลังงานเชื้อเพลิงที่ใช้จ่ายบนโลกใบนี้และนอกนั้นเราก็มาเพิ่มความเป็นสีเขียวให้กับบนโลก ด้วยการปลูกพืช จะเป็นพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ จะเป็นพืชผักบนไม้กระถางจะเป็นหัวไร่ปลายนาที่บ้านพอมีที่ว่างก็ปลูกต้นไม้เพิ่ม ออกซิเจนเพิ่มความเขียวขจีนี่เรียกว่าช่วยกันรักษา ช่วยกันรักษากฎกติกาของสังคม อย่าแหกกฎระเบียบทั้งหลายเพราะกฎหมายกฎระเบียบทั้งหลายมีไว้ให้เป็นบรรทัดฐานให้เป็นแนวทางให้การปฏิบัติไปในทิศทางเดียวกัน เพื่อให้งานราบรื่นเรียบร้อยเพื่อการดำเนินชีวิต ไปในทิศทางที่ถูกต้องเหมาะสมไม่ละเมิดไม่ล่วงเกินซึ่งกันและกัน ก็จงรักษา ต่อมาหน้าที่ของเราก็ต้องรักษาท่านผู้ชมทั้งหลายทุกคนมีหน้าที่มีบทบาทมีตำแหน่งนู่นนั่นนี่จะโดยแต่งตั้งโดยมอบหมายหรือโดยเจตนาที่เราอยากเป็นก็ตามเช่นประกอบอาชีพอิสระทั้งหลายที่เลี้ยงตนเลี้ยงครอบครัวได้เราตั้งใจเป็น แต่ก็ต้องเป็นให้ดี เรียกว่ารักษาหน้าที่ รักษาหน้าที่ยังไม่พอนะ ก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ต้องทำหน้าที่ ทำหน้าที่ก็ต้องเน้นลงไปอีกสม่ำเสมอและไม่ทำนอกหน้าที่เกินหน้าที่ และก็ไม่ไปก้าวล่วงหน้าที่ของคนอื่นจนน่าเกลียด แต่ถ้ามีคนมอบหมายภาระให้ทำหน้าที่เสริมหรือไหว้วานก็ให้เต็มใจตั้งใจมั่นใจเรียกว่ารักษาน้ำใจ รักษามิตรภาพเพราะฉะนั้นสิ่งใดงามให้รักษาเอาไว้ เพื่อจรรโลงจิตใจและรักษาความดีไว้ในตัวเราครอบครัวชุมชนและสังคม ห้า สิ่งใดก้าวหน้าจงใส่ใจ แน่นอนเราเคยออกทัศนศึกษาเราเคยไปแหล่งเรียนรู้ เราเคยไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยาย เคยไปในสถานที่หลายๆแห่ง ล้วนแต่เป็นสถานที่ที่มีความรู้มีองค์ความรู้มีแนวคิดมีทัศนคติตั้งมากมาย เห็นอะไรที่ดีงามโบราณบอกว่าให้มนสิการ คือทำไว้ในใจท่านผู้ชมทั้งหลาย แต่คำว่าทำไว้ในใจก็กินความไปอีกนั่นแหละ บางคราวเราก็ต้องดูให้ชัดเจน ถ้าดูมันไม่ชัดไม่ถนัดจำไม่ได้เดี๋ยวนี้ก็มีกล้องที่อยู่ตามโทรศัพท์ทั้งหลายถ่ายรูปบันทึกเอาไว้ จะได้เห็นรายละเอียดเหล่านั้นเพื่อนำมาปรับปรุงสิ่งที่มันดีงามที่เราเห็นทางตา จะเป็นรูปภาพจะเป็นวิธีจัดสวนจะเป็นวิธีจัดร้านจะเป็นวิธี บริหารจัดการทำกิจกรรมนู่นนั่นนี่อะไรที่มันเจริญขึ้นเราเห็นทางตาเก็บบันทึกไว้ท่านผู้ชม แล้วนำมาปรับต่อเติมเสริมแต่ง และต่อมาสิ่งที่ก้าวหน้าเราได้ยิน ได้ยินจากครูบาอาจารย์ได้ยินจากวิทยากรได้ยินจาก ผู้ทรงคุณวุฒิเล่าสาธยายบรรยายอบรมวิจัย นะสัมมนาอะไรทั้งหลายทั้งปวง ที่เป็นสาระความรู้ที่ดีเจอการเรียนรู้นะทดสอบทดลองประชุมกลุ่มเชิงวิชาการหรือ กลุ่มย่อย มันเป็นความรู้ท่านผู้ชมทั้งหลาย เราก็เอามาทำให้งานชีวิตเรามันก้าวหน้า นะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งใดก้าวหน้าที่เราเห็น สิ่งใดที่มันงามเจริญรุ่งเรืองเห็นแล้วชื่นตาชื่นใจ อยากได้อยากมีอยากเป็นนะให้เกิดขึ้นกับชีวิตกับครอบครัวแต่ก็ให้พอประมาณเนาะบางทีไปดูงานกลับมาไม่ได้อะไร แต่ของฝาก สิ่งดีๆไปเห็นตั้งเยอะนะที่เขาเจริญรุ่งเรืองการบริหารจัดการ ไม่เอามาใช้ ถามว่ามันเกิดประโยชน์ไหมท่านผู้ชมทั้งหลายเพียงแต่ดูเพียงแต่รู้เพียงแต่เห็นแต่ไม่เอามา ปรับมาเติมมาเสริมมาแต่ง เดี๋ยวนี้ เอาแนวคิดของรัชกาลรัชกาลที่เก้าท่านบอกว่าให้รักษา ให้บำรุงรักษาพัฒนาและต่อยอด ไม่ว่ากิจกรรมอะไรก็นำแนวคิดนี้ ไปใช้ต่อเติมเสริมแต่งได้เพื่อให้ความก้าวหน้ามันเกิดขึ้นเพราะสิ่งที่มีความสำเร็จมีความก้าวหน้าเมื่อมีหน่วยงานบุคคลสถานที่ทำไว้สำเร็จแล้ว มันไม่ใช่คนแรกที่ทำได้สำเร็จท่านผู้ชมทั้งหลายเมื่อสำเร็จอยู่ตรงนั้นมันก็น่าจะเกิดความสำเร็จณอีกที่หนึ่งอีกหน่วยงานหนึ่งอีกครอบครัวหนึ่งหรือกับอีกบุคคลหนึ่งได้เพราะฉะนั้นอะไรสิ่งที่ดีงามไม่ได้มีลิขสิทธิ์อะไรเพียงแต่เรานำมาปรับใช้มาบูรณาการหรือนำมาประยุกต์ต่อเติมเสริมแต่งให้พอเหมาะกับความรู้ความสามารถบริบทหรือสิ่งแวดล้อมที่เรามีเราเป็นอยู่ก็จะเป็นสิ่งที่ดีงามงดงามมาต่อมาเติมมาเสริมและมาใส่ใจร่วมกัน หก สิ่งใดร้ายจงลดละเลิก สิ่งร้ายๆที่เราเห็น ไม่ว่าจะในชีวิตประจำวันหนังละคร ที่เขาสร้างให้ดูชีวิตจริงที่เราไปประสบพบเจอสิ่งอะไรที่มันร้ายๆบ้างท่านผู้ชมทั้งหลาย หนึ่ง เสพสิ่งเสพติดมัวเมาการเสพสิ่งเสพติดอันนี้เป็นสิ่งเลวร้ายเรียกว่าเป็นผีร้าย ที่หลอกหลอนชีวิตคนที่หลงเสพสิ่งเสพติดให้ว้าวุ่นขุ่นมัวชีวิตตัวก็มัวหมองชีวิตครอบครัว ก็ไร้ความอบอุ่น ไม่มีความมั่นคงไม่มีความ รักไม่มีความสามัคคี เพราะคนในครอบครัวไปหลงดื่มสูบเสพสิ่งเสพติดชีวิตจึงคิดแคบคิดเอาแต่ตัวเองไม่คิดถึงหัวอกคนที่อยู่ในครอบครัวหมายถึงพ่อแม่ด้วย เพราะฉะนั้น สิ่งเลวร้ายเหล่านี้ทำลายชีวิตทำลายคุณภาพ ทำลายความรักทำลายชื่อเสียง ทางที่ดีอยากให้มีความสุข ก็มาลดมาละเลิกสิ่งเสพติด สิ่งร้ายสิ่งที่สองที่ปราชญ์ท่านเปรียบเหมือนผีร้ายหรือสิ่งเลวร้าย ก็คือ การพนัน การพนันเป็นสิ่งเลวร้ายของชีวิต ใครเข้าไปยุ่งเกี่ยว ไปหลงนะ ไปลุ่มหลงไปนอนแช่นั่งแช่อยู่การพนัน ชีวิตสะบันหันแหลก ชีวิตร้อนรุ่ม เสียทรัพย์เสียเงินเสียไร่เสียนาเสียบ้านเสียรถ นะหนักๆก็เสียตัวเสียอนาคต มีแต่สิ่งสูญเสียทั้งนั้นท่านผู้ชมทั้งหลาย เพราะว่าผีการพนันเข้าสิง ชีวิตก็สิ้นความเป็นมนุษย์ที่ดี นะบ้านแตกสลายขาดทรัพย์สิน ย่อยยับอับปางกลางคัน เพราะนั้นนี่คือสิ่งที่เลวร้ายของชีวิตรู้แล้วต้องลดละเลิกอย่างเด็ดขาดก่อนที่มันจะสายเกินไป สาม คบคนชั่วเป็นมิตร คนไม่ดีก็เปรียบเหมือนผีร้ายเปรียบเหมือนคนร้ายเปรียบเหมือนสิ่งเลวร้าย ที่ฉุดกระชากลากดึงคนดีๆ ที่ไม่เข้มแข็งคนดีๆที่ใจอ่อนหรือคนดีๆที่ถูก ยั่วยุ จะด้วยวิธีใดก็ตาม ทำให้ต้องเสียผู้เสียคนเสียอนาคตมามากต่อมากเพราะฉะนั้นคบคนชั่วมีแต่เสีย แต่คบคนดีมีแต่ได้ท่านผู้ชม เพราะฉะนั้น อันนี้ก็เป็นสิ่งเลวร้ายไม่คบเลยเป็นการดีไม่ร่วมกิจกรรมไม่ร่วมสนทนาไม่ร่วมขอคำปรึกษาไม่ร่วม ทำอะไรทั้งนั้นนะ เรียกว่าเพิกเฉยหรือไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยว สิ่งเลวร้ายประเภทที่สี่คือความขี้เกียจขี้ค้าน อันนี้เป็นนิสัยหรือเป็นสันดานส่วนตัวแต่ก็พัฒนาได้ปรับได้มองให้เห็นทุกโทษของความขี้เกียจ ความขี้เกียจคือคนที่ไม่ชอบทำงานไม่ชอบเรียนไม่ชอบทำกิจกรรม นะ ไม่รับผิดชอบชีวิตตัวเอง เป็นภาระของพ่อแม่ เข้าทำนองว่าเลี้ยงไม่โต ขอเงินพ่อแม่ใช้ตลอด ออกทำอะไรไม่เป็น นะดูแลตัวเองก็ไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรก็ไม่สำเร็จอันนี้กลุ่มคนที่ขี้เกียจ คนที่ขี้เกียจก็ต้องกลับเนื้อกลับตัวกลับกายกลับใจดูตัวอย่างคนบางคนเขาพิกลพิการเขายังไม่ยอมยองงอมืองอแขนเขาออกไปทำงานรับจ้างเพื่อหาเงินมาเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัว ดูคนที่เขาโทษทีบางท่าน ตาบอดเขาก็ไม่ยอมงอมืองอเท้า เขายังไปทำมาหากิน ยังประกอบอาชีพ บางท่านร่างกายไม่สมประกอบแต่เขาก็มีคนใจดีใจงาม ที่จะพัฒนาชีวิตเพราะเรามีร่างกายเป็นปกติทำไมไม่ทำชีวิตให้มีค่า ลุกขึ้นมาดูแลตัวเองพัฒนาตัวเองปรับปรุงตัวเองกันดีกว่าลดละสิ่งที่ไม่ดีแล้วสิ่งดีๆอีกมุมมองหนึ่งที่เรายังไม่เห็นเราก็จะได้เห็นมีคนรักเราเราก็จะเข้าใจว่าอ๋อมันยังมีคนรักเราปรารถนาดีกับเราเพียงแต่เราเปลี่ยนตัวเองเราให้เป็นคนดีอย่ามัวแต่เป็นคนขี้เกียจขี้ค้าน ลุกขึ้นมาใช้ชีวิตให้มีค่า คนรอบข้างก็จะดีดีต้อนรับท่านให้เกียรติท่านเช่นเดียวกัน ข้อที่เจ็ด สิ่งใดประเสริฐชวนกันปฏิบัติ ศีลธรรมอันดีก็ชวนกันศึกษาเรียนรู้และปฏิบัติตามเพราะคำว่าคิดดีพูดดีทำดี ใครทำคนนั้นก็มีเสน่ห์ ใครปฏิบัติคนนั้นก็น่ารัก ใครทำสม่ำเสมอคนนั้นก็มีความสุขุมสุขุมรุ่มลึกเป็นผู้ใหญ่ที่ใจดีเป็นหนุ่มสาวที่น่าคบเป็นเด็กน้อยที่น่ารักน่าเอ็นดูเพราะฉะนั้นสิ่งใดที่ประเสริฐความรู้ที่ดีงามมารยาทที่สะสวยความคิดที่สร้างสรรค์ชวนกันพูดชวนกันทำชวนกันปฏิบัติชีวิตเราจะไม่ขัดสนพ้นจากความทุกข์ประสบความสุขได้อย่างง่ายดาย ขอบคุณที่เมตตารับชมรับฟังคลิปธรรมะสาระความรู้คู่คุณธรรมจากวัดเจดีย์สาธุโขโมทนาพาให้ชื่น จิตราบรื่นปรีเปรมเกษมสันอายุมั่นขวัญยืนทุกคืนวันทรัพย์อนันต์โชคทวีมั่งมีเอ่ยขอให้ท่านทั้งหลายปลอดภัยจากโรคภัยอุปสรรคน้อยใหญ่ เมตตากดไลค์กดแชร์กดติดตามเจริญพร